ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับนะวันนี้ผมนายบุ้มโอ้ยย่าบุกกันแล้วบุกกันแล้วนะผมนายบุ้มกับรายการ OPZ TV นะครับนะก็เมื่อกี้อัดไปตั้งนานเลย <laughs> ลืมกดใต้ ลืมกดใต้คิดว่ากดแล้ว แม่เอ้ยแม่ งวดจริง ได้แล้วตัวหนึ่งกูไอ้ไรไอ้ไร สร้อยไปช่องกาวสร้อยไปช่องกาว <laughs> นะครับนะผมนายบุ้มกับรายการ OPZ TV พูดแล้วไหมเมื่อกี้หลังจากที่ว่า พูดไปตั้งนานแล้วลืมกดท้ายวัวเดือนนึงนะก็มาท้ายกันนะตอนนี้9 นาทีแล้วไอ้ย่าไอ้ย่าไอ้ย่า
กูอีกแล้ว จะรอด
ไอ้ได้ของกู เมื่อกี้เขาบอกว่ากูอีกแล้ว ก็มึงตุกตีแล้ว วิ่งไปรอเพื่อนเลย มา ตอนนี้ผมเล่นเป็นทางนั้นเพราะแพนด้านะครับนะกว้างเรานี่มีโฟร์เกนมีวินดิเกเตอร์มีเซเฟอร์มีบับเบิลนะครับกว้างนูนมีอย่าตัวแรงไปนะมีทันเดอร์มีวิเซเยอร์มี พีเดเตอร์นะครับนะมีด็อกเตอร์รีโพเซอร์เลเวเนอร์ปื้ม สละพี่โด นั่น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  มีมูฟสเมนไอ้ยาชิบหายแล้วกู ไอ้ใจไอ้ว้าว ไอ้
ไม่ฟาร์มแล้วเหรอ
ต่อ ตีละบอมันจอดไล่หนากู
สองดอก
เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าได้ไหมนะ
โหดปะล่ะ
ได้ไหม
โหดปะล่ะ
นั่น
หมูสามตัว
โหดปลา โหดปลานี่มันจะโหดปลา นะครับนะ เอาเจ็บเจ็บเจ็บ นี่เขาเรียกถึงเรียกว่ามิดโวเลยนะ อ๋อจะตายห้องเลยนะ อ๋อนั่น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 แม่เอ้ยแม่ คิดจะมาแบบมูฟเมนแม่เอ้ย เอาเรียบร้อยโดนดิสวอตไปแล้วดิสวอตดิสวอตดิสวัต อ่ะ ตอนนี้ก็จริงเครียดนะสถานการณ์ ตอนมันโอ้ยไอ้ชามีมูฟเมน แม่เอ้ย มูฟเมนดีกาด ดีจังดีจริงเหยียดผม มา เอาไรมึงเอาปรือมึงเอาปรือ มึงเอาปรือ อ๋อจอดอยู่นั่นแหละเจ็บไตโอ่ง <laughs> แหมเอ้ยแหมโอ้ยาป้าทีนี้ขี้แตกเลยนะ เอาวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆ เดี๋ยว อ๋อนั่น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  ไอ้ดาไอ้เปรต เซตกูเอาเซตกูแล้วปัดนี้ ไอ้ชาไอ้ชาไอ้ชา กูนี่ง่ายเงิบ เอาไหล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 โคตรใช่ไหมโอ้ทีมึงเอาพื้นมึงเดี๋ยวกูลงไปช่วยก่อน แป๊บอย่าทำเพื่อนกู
หมูสามตัว
สตันนิ่งโดนไหมโดนไหมโอ้เดินเอ้ย อ้าวแล้วปืนตายนะ <laughs> ปืนตายครับ อ๋อเรียบร้อย ตายโอ่งไปได้ตังค์1,000โอ้ยจ้า เอาเวน เดี๋ยวมึงเดี๋ยวนะ 4 3 2 1มึงเอาฟื้มึง เอ้ยอย่าแวนแล้วมันแหม่เอ้ยแหล่มันที่อะเดินวนรอตีนนี่ โม่แล้วนะ นี่กูตันได้แล้วมึงตายจริงไง ตายในเลยนะ เฮ้ย จอโปรมา <laughs> น่ากลัวอีตาย เปลตายโอ้ยตัวนั้น มันคลองลูนนะ นั่น แม่เอ้ยมาแล้วนะ กลับไป เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเปล่า ตอนนี้มันขึ้นแล้วนี่ ฮะสปาตันนี่มันเชาติ้งแนวนี่ โอ้นั่น แม่มีมูฟเมนต์นะบอกไว้ ไม่ธรรมดา เต้าเราไหมนะ ล้างไอ้เลยนี่ ล้างไอ้เลยไม่รู้อวกาศอ้าวตายโอ่งแล้วจิ๋มายแล้ว เบนเมลดูเพย์ผม เรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้แล้ว ผมก็ขอแสดงความเสียใจให้กับ ญาติของผู้เสียชีวิตด้วย <laughs> เดินเนย โดนไป25 17แล้วอ่ะ นี่คือเรายังพลิกล็อกได้นะครับนะ อยากได้อยู่อย่างไรอยู่
ขยันปักเสาดิอินิเชเตอร์ วางสมุดไว้อะเผื่อเข้ามาจะได้ใช้
ก็
skill ไม่ได้
ตอนผมไม่อยู่ก็ชอบบวกกันน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่น้องใจเย็นใจเย็น มีอะไรพูดคุยกันได้ใจเย็นครับใจเย็น แม่เอ้ยแม่ ในตรงจุดนี้แล้วนะครับนะก็อยากจะบอกว่า เสียเปรียบเต็มประตูเลยนะครับนะ ที่เครียดกับ เราทำอะไรไม่ค่อยถูกนะครับนะ ก็ ไม่น่าไป <laughs> ไปกดสแมกดาวน์มันไปต้นเกมเอ้ยจ้า ตีไม่ไหวตีไม่ไหวจ้าตีไม่ไหวจ้า โอ้ ยังไงครับยังไงยังไงเอ้าเซกูจะยิงกูเจ็บเลยจะยิงกูมึงอย่ายิงกูมึงอย่ายิงกูมึงอย่ายิงกู
เอาเลยไปแล้ว อ้าว ตายแล้ว
เย็ดนี่เป็นไงมึงเอ้ยบันนั่นแหละตีมัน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 เอาตายเองตายเองเอา
โอ้แม่เจ้า
เถื่อน
ไอ้กากเอ้ยสองดอก
เฮ้ยตายจริงเดี๋ยววันนี้ ขีบดันใช่ไหมแม่ล่ะ นี่มันรูนไอ้ไรมันรูน invisibility เอา เออบันนั่นแหละลาช็อตกูได้สุดยอด แม่เอ้ยแม่ กาวาลงอันติตึ้งเลยรีบต่อยให้มันตายตายไปสักทีเดือนเฮ้ยแม่งเซกูได้เปลแต่โอ้ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะแรงแรง แรงมากมายครับ อุ้ยเพื่อมันแรงมันนี่ เฮ้ยแม่เอ้ยแม่ กูอีช็อกตาย ไก่โวดกาวมาไปกด ไอ้ไรเล่นอยู่ เนี่ยมันเล่นหน้าจอผมแล้ว ตอนนี้ก็ไอ้ยาแล่มแล้วแล่มแล้ว แล่มแล้ว ดูเหยียดบอมกูโดนไปกูตายโอ่งเองไงนะ ไอ้ชาครึ่งรอดครึ่งรอดโอ้กูครึ่งรอดเหมือน อ้าวเดนดิเดนดิเดนดิอ้าวตายโอ่งเองดอกเอ้ย เร็วหน่อยเปรตจริงมึง โอ้โหเลยดูมันลายดูมันลายลายจากบ้านกูคือบ้านมันนั่น มึงมานี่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 ลายจังใช่ไหมลายจังใช่ไหม พึ่งจัดปม หนุมานตะไวเว้นจัดปม มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมานี่เออมานี่โอ้ยาตัวมันเริ่มเลย ตายตายตายแน่ตายแน่ตายในทันเดอร์มึง เอาไอ้ได้ไอ้ได้เอ้า ไปบอก กูรวนสกิล เฮ้ย เซ็งจริงไอ้ไรจริงนี่นะ กว้างเปือนนี่ได้ก้องเป้แล้วกูยังได้แค่จอกล้ออันหนึ่งเลยแม่เอ้ย เอาวะ ยังสู้ได้อยู่นะ ยังพอยื้อชีวิต ยื้อได้อยู่นอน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 เอาตายเองเลยทีนี้ ตายเองแน่นอนครับตายเองไหม โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตายโหง เพื่อมาตีแหลกจังวะ อ๋อเก็บสเต็ก140แล้ว อ๋อซับเป็นเวทด้วยนะครับนะ เอาจีจีเลยจีจี จีจีแน่นอนครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบนเมล เอาโดนไหนได้นี่กูปืนกูไม่โดนไปนี่ เอามานี่มานี่มา เอาสักปวดสัก
Hot streak. Double tap.
กูตามไม่ได้ เป็นดาวเมา เฮ้ย เฮ้ยจึกจักจึกจักตัวนู่นก็น่าเอาตัวนี้ก็น่าเอานะ เอาสตันกับตี ไปไหนมึงไปไหน สักที เป็นการ ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาต่อยปับปับ แปะ ตายไหมวะเมื่อกี้กูกามันได้ไหม เรียบร้อย ไอ้ยาเอ้ยอับอายตัวเองการ์ดเมื่อกี้ เนี่ยใกล้ก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ออกไอ้นี่ไปจะออกรถเกาะไปนะ โทรบวอล์กโทรบวอล์ก มันได้รถเกาะจากบานเบิร์นมั้ง ไอ้เลวานอมันจ่าเทือนการ์ดเนี่ยตอนดูมันดิ่งแต่ตีละ แกะฟอร์มออนนัดเลยนี่กู ว่าเดี๋ยวเนย ให้โดนไหนได้ล่ะ โอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าลังกาตายห้องแล้วกูตายห้องจริงอ่ะซองสาม อู้นี่ง่ายเงิบ ดูมันลายตีดูมันลายตีมันลายตีพอแสะแสะน้อยแสะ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 มึงเอาแสะแสะอะไรกันโอ้ย ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาของใจใหญ่แล้วนะครับใจใหญ่ <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วครับนะจุดนี้ครับใจใหญ่แน่นอนนะ เดี๋ยวนะ <laughs> โดนไปปานนั้นแหละแล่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 มันแล่มันโปรยมันไม่กลัวใครแล้วในตอนนี้ มันเกินกว่าพีเดเตอร์แล้วมัน อู้อู้ อู้
Double tap.
ยังแต่ซักเสื้อเลย นั่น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 มีสเต็ปมีมูฟสมิน
Triple kill.
จีแล้วครับนะจุดนี้นะสู้ไม่ได้แล้ว พีเดเตอร์ก็ร้อยแรงแล้วนะครับนะเนี่ยก่อนไปว่าเดินให้มึงเหยียดพร้อมมึงไอ้ได้นักมาให้กูได้สกิลก่อน หมดแล้ว แปลงสิเจอเลย โอ้โห นี่บ้านกูไม่ใช่บ้านมึงไอ้เปรตมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่เหยียดผม มึงเอะ
Someone likes to get spanked.
จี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 
For you.
จีแล้ว
หน้าเอาเลยกูดีนัก
แม่เอ้ยโดนมันแทงตีละตีกูละเตบจก หัวเดินเอ้ย
ป๊อกเด้งสองดอก
ดีได้บ้านตัวเองได้ไหมนี่ เราต้องสู้ต่อไปนะครับนะชีวิตเราอย่าเลยวะตกใจ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ต้องอยู่เกมไปเรื่อยๆแต่ว่าพันนี้แล้วมันชนะยากมากผู้ชมเพื่อนมายิงแทนบูจาก็เรียบร้อยแล้ว แทนไปตัวที่ว่าเกิดก็เหยียดผมเป็นตัวนาลำคาญทั้งปีกว้างเรานี่มีเวลผมเวลเยอะสุดแต่ในทีม เฮ้ย6 ตาย 18ทำปืนได้มันก็ต้องช่วยเพื่อนนะ โอ้1 2 3เออ เหตุพร้อมโดนแต่ละทีนั่นเรียบร้อยแล้วโหละเคนออกแหกมึงออกแหกออกแหกเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปด้วยสกอร์ที่สวยงามแน่นอนนะครับนะตอนนี้ เราจะยอมแพ้จะยอมแพ้ไม่ยอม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 กดไปแล้ว เอ้ยเอาปื้ออ่ะเอาปื้อเอาปื้อเออเออเอออย่าพอมึงเอาปื้อมึงเอาปื้อนี่โยนทีนึงเออ มันได้อิมโมโตไป เฮ้ยวันนี้ก็คงต้องจบกันไปแล้วนะครับนะสำหรับหมดนี้ นะครับนะสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องตั้งชื่อว่าจีจีเลย โอเคครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแล่นะครับนะอาจจะว่า ไม่ถูกใจนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนนะครับนะสำหรับใครที่ว่าอยากชมอยากแลก็แลได้ใน channel นะครับนะวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนครับกับรายการ OPZ TV ครับบ๊ายบายครับผม